ที่หนอนเนี่ยวางไข่นะคะ ไข่พอฟักเป็นตัวหนอนก็จะขึ้นมาอยู่บริเวณลำปล้องที่ 2 และที่ 3 นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะกัดกินพวกเยื่อไผ่ในลำปล้องเนี่ยค่ะ เป็นอาหารค่ะ และก็ศึกษาต่อไปในเรื่องของลักษณะทางกายภาพของหนอนเยื่อไผ่นะคะ ก็จะมีทั้งที่เราศึกษานะคะ ก็จะมีทั้งตัวเต็มวัย มีดักแด้ตัวหนอน แล้วก็ระยะไข่ด้วยค่ะ และสำหรับการศึกษาต่อไปนะคะ เป็นการศึกษาพฤติกรรมการกินอาหารของหนอนเยื่อไผ่ค่ะ หนอนเยื่อไผ่นะคะ จะมีการกินอาหารเริ่มจากลำต้นด้านล่างนะคะ ก็ขึ้นไปด้านบนจนทำให้ลำไผ่ของเราเนี่ยเกิดความเสียหายนะคะ แล้วก็ไม่เจริญเติบโตค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะลงมาอยู่ที่ปล้องด้านล่างเหมือนเดิมค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปที่ศึกษานะคะ เป็นการศึกษาสารอาหารที่มีอยู่ในตัวหนอนเยื่อไผ่ค่ะ จากที่เราทราบแล้วนะคะว่าหนอนเยื่อไผ่เนี่ยสามารถรับประทานเป็นอาหารว่างได้นะคะ เราก็ได้ศึกษาว่าหนอนเยื่อไผ่เนี่ยให้โปรตีนถึง 25.5 กรัมเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือว่าสามารถให้พลังงานแก่ร่างกายของเราได้นะคะ และกิจกรรมสุดท้ายที่ศึกษาค่ะ เป็นการศึกษาสำรวจ รูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของหนอนเยื่อไผ่ที่มีในท้องตลาดนะคะ เราก็จะพบว่าเขาเนี่ยส่วนมากจะขายเป็นหนอนทอดนะคะ หรือว่าส่งออกนอกก็ยังมีนะคะทำเป็นแพ็กเกจรูปต่างๆค่ะ จากการศึกษาทั้งหมดนะคะ เราก็ได้ความรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับหนอนเยื่อไผ่และพวกเราก็ รักแมลงกันอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์แมลงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยกระบวนการสามสอที่คิดค้นขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความรักและเข้าใจในวิทยาศาสตร์ และสามารถพัฒนาทักษะทางความคิดที่มีเหตุผล อันจะเป็นหลักสำคัญสำหรับการเรียนรู้ต่อไปในอนาคต
แมลงปอเนี่ยอยู่ในสปีชีส์อีธิโอปีเดีย ภาคเหนือเรียกแมลง
เด็กทุกคนที่ได้เรียนรู้กระบวนการสามสอเขาจะสามารถมีลำดับขั้นตอนในการทำงาน รวมไปถึงลำดับขั้นตอนในการเรียนการสอนที่ชัดเจนมากกว่าการเรียนในห้องเรียนทั่วไป การเรียนห้องเรียนทั่วไป ครูอาจจะเอาหนังสือหรือการสอนตามลำดับบทเรียน แต่กระบวนการสามสอจะทำให้เด็กทุกคนนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานของเขาเป็นของตัวเองมากขึ้น เมื่อผลิตผลงานของเขาขึ้นมา เขาจะมีความภูมิใจและรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน จนถึงการเผยแพร่ต่อชุมชน ซึ่งเขาจะเป็นคนเผยแพร่ด้วยตัวเองครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานราชพฤกษ์หรืองานพืชสวนโลกประจำปี 2006 ค่ะ
ดอยสุเทพเป็นศรีประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์นี่คือคำขวัญของเมือง
กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมโรงเรียนวารีเชียงใหม่ ก็ได้นำหลัก3สมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน โดยเฉพาะกิจกรรมเสริมความคิด เราใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในส่วนกิจกรรมการผลิตผลงานสร้างสรรค์นั้น เราก็พานักเรียนออกไปปฏิบัติในพื้นที่จริงนะครับเพื่อเรียนรู้และก็นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนกิจกรรม สู่สังคมที่สมดุลนั้น นักเรียนได้มีโอกาสและก็มีส่วนร่วมกับชุมชนในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนด้วย
กระบวนการเกือบทั้งหมดนะครับของคาบเรียนนี้จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอของเด็กนักเรียนนะครับที่ผมได้มอบหมายให้เข้าไปสืบค้นในเรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ใกล้จะหายากเลยนะครับ
รางวัลที่เราได้รับเนี่ยนะคะซึ่งเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจที่สุดเลยนะคะว่าจากโรงเรียนเราได้เปิดมาเป็นปีที่3เนี่ยเราก็สามารถที่จะนำกระบวนการต่างๆ เหล่านี้นำเสนอในที่ต่างๆไล่สู่ชุมชนแล้วก็เข้าประกวดเนี่ยจนกระทั่งได้รับรางวัลระดับประเทศนะคะมาจำนวนเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่โรงเรียนเราภาคภูมิใจมากนะคะแล้วก็คิดว่ารางวัลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนของเราคณะครูของเราเนี่ยซึ่งทุกคนได้มีความทุ่มเทอย่างยิ่งนะคะในการที่จะนำนโยบายของโรงเรียนในการจัดกระบวนการเรียนการสอนเช่นนี้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จและมีการพัฒนามากยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นงานต่างๆทุกอย่างเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ผู้บริหารครูผู้ปกครองนักเรียนจะมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นถ้าหากว่าเราได้ร่วมกันแล้วได้มีการวางแผนร่วมกันจริง ๆ ความสำเร็จและประสิทธิภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับเด็กอย่างแน่นอนค่ะ
จากผลงานความสำเร็จในนวัตกรรมของกระบวนการสอนดังกล่าว จึงได้รับรางวัลเหรียญทองจากการประกวดในโครงการ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ปีพุทธศักราช 2549 ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา
ปีพ.ศ. 2548 คุรุสภาได้คัดสรรผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เพื่อเฟ้นหานวัตกรรมที่ควรค่าแก่การยกย่องและเชิดชูเกียรติ ซึ่งคุรุสภาขอแสดงความชื่นชมยินดีกับผลงานนวัตกรรมระดับเหรียญทอง ที่ได้รับการคัดสรรในครั้งนี้ ผลงานที่มีคุณค่ายิ่งนี้นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูโรงเรียนและชุมชน ซึ่งจะเป็นพลังในการพัฒนาชาติสืบไป คุรุสภาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลงานระดับเหรียญทองหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมของคุรุสภา จะเป็นผลงานต้นแบบ ที่สามารถนำมาเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้สอดคล้อง กับความพร้อมและบริบทของแต่ละโรงเรียน เพราะสะท้อนให้เห็นแนวคิดวิธีการพัฒนา ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ที่มีคุณค่าทางวิชาการและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารางวัลระดับเหรียญทองนี้ จะเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นถึงการสร้างสรรค์เพื่อพัฒนางานการศึกษาของชาติอย่างต่อเนื่อง และมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาวิชาชีพให้เหมาะสมกับเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งความเป็นครูตลอดไปขอขอบคุณ